ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์ ตอนล้างมือด้วยนะ
อืมฮะฮ่าฮ่า
เรียบร้อย
ว้าวโดโดนี่มันสวยมากเลย
โอ้ ว้าวลูกอมขอกินหน่อย
โอ้ไม่ได้
โอ้โอ้
มือของเธอสกปรกเต็มไปด้วยเชื้อโรค
โอ้ เชื้อโรคโอ้ เออเชื้อโรคอะไร
<laughs> พวกเราเล็กมากเธอมองไม่เห็นหรอก
ล้างมือทุกครั้งก่อนกินอาหารไม่งั้นเชื้อโรคอาจจะเข้าไปในท้องได้นะ
อีล้างมือ
โอเค
อืม
อ๋อ
อย่าล้างพวกเราออกไป
โอ้รถแข่งฉันขอเล่นก่อนล้างนะ
อ๋อ เขาไม่ได้ล้างมื
บรึนบรึน <laughs> รถของฉันวิ่งไต่เขา วิ่งผ่านอุโมงค์
<laughs> อะไรเชื้อโรคมือของเขาสกปรกมากขึ้น
ฉันชอบมือที่สกปรก
กลิ่นหอมมากลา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  ว้าวเค้กนี่
ถ้าเขาสัมผัสมันเราก็แอบเข้าไปในท้องและสร้างปัญหาได้
ปัญหาปัญหา
ว้าว
เออเออเออ
เดอเดอมือของเธอสกปรกมากเธอต้องล้างมือก่อน
โอเคผมไปล้างให้เลย น่าจะสะอาดแล้ว
เฮ้ยโชคดีของเราที่เขาไม่ได้ล้างมืออย่างถูกวิธี
โอ้ ลูกโป่งฉลาม
เอ๊ะฮะฮะเออเออ เออ ฮะ เออฮะ
นาโดบี้ครับ
เออ
ให้ผมช่วยเธอ
โอเค เออเออเออ ฮะ ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ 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 เรียบร้อย
ว้าวโดโดผลงานเลิศมาก เออ มือของเธอสกปรก
นาโดบี้ของคุณด้วย
เออ
<laughs> พวกเราแข็งแกร่งขึ้นอีก
ปาร์ตี้เริ่มแล้วนะ
มาแล้ว
มาแล้ว
อะเออ
เออ
แตนแตน
ว้าวทุกอย่างดูน่าอร่อยมาก
ทุกอย่างดูน่าอร่อยมาก พิซซ่า
พิซซ่า
อี
โอ้ตอนนี้ไปที่พิซซ่า <laughs> เอาเลยได้เวลาสร้างปัญหา
ปัญหาปัญหา
เอ๊ะฮ่า
จับแน่นๆไปเลย
เดี๋ยว
โอ้ไป
มือของเธอสกปรกมากมีแต่เชื้อโรคอะ
เออ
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 เออเออ
เออเออ เออ <laughs> ผมลืมล้างมือครับ
แต่ผมไม่เห็นเชื้อโรคเลย
เหรอ
ใช้สุดยอดแว่นตาตรวจดู
เออ
อ้า เชื้อโรคเยอะจริงๆผมต้องล้างมือแล้ว ล้างมือก่อนล้างมือก่อนก่อนเธอกินอาหารเธอต้องล้างมือก่อนมือเล็กๆสกปรกเต็มไปด้วยเชื้อโรคก่อนเธอกินอาหารเธอต้องล้างมือก่อน
อย่าลืมล้างระหว่างนิ้วมือด้วย
โอเค ล้างมือก่อนล้างมือก่อนทำฟองสบู่ทำฟองสบู่ถูถูถูล้างมือเล็กๆสาบอกลาเหล่าเชื้อโรคดูที่มือของเธอมันสะอาดเอี่ยมแล้ว
อ่าไหนดูซิมีเชื้อโรคเหลือไหม
อ๋อ ว้าวสะอาดมาก
มือเธอสะอาดมากแล้วมากินข้าวกันเถอะ
เย้กินข้าวเถอะ
เย้กินกันเถอะ
เหรอโอ้
เฮ้ย อร่อยจังเลย
<laughs> มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ
กับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ
เด็กๆ การล้างมือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มือของเราสัมผัสกับสิ่งต่างๆ มากมายในทุกวัน และอาจมีเชื้อโรคและไวรัสเกาะอยู่ หากเราไม่ล้างมือ เชื้อโรคและไวรัสอาจเข้าสู่ท้องของเราได้ และทำให้เราป่วย ดังนั้นพวกเธออย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ก่อนกินอาหาร หลังเข้าห้องน้ำเสร็จ และเมื่อกลับถึงบ้าน มาดูแลมือให้สะอาดด้วยกันเถอะ
ตอนแอนทีนี่จอมสะอึก พวกเธอทำทุกภารกิจล้มเหลวหมด อ้าวไร้ประโยชน์อ้าวโอ้เออเออเออแอนทีนี่ เทลพิวโอ้ใช่แล้วเรายังมีแอนทีนี่ใครอยากไปทำภารกิจกับเธอเทลพิว โอเคงั้นเธอโอเค เทเพ เทเพ เด็กน้อยจะไปทำอะไรได้ ว้าวไม่อยากรู้ว่าเธอแข็งแรง <laughs> มีเธอก็ไม่ต้องห่วงเรื่องตำรวจแล้ว เทเพ อ้าว แอนทีนี่เธออยู่ไหน
อืม ว้าวกลิ่นหอมจังกินข้าวกันอ่าอืม เออ อืม อ่าอ่ะน้ำอืม เออนั่นแอนทีนี่
โอ้ งั้นแอนเทลก็คงอยู่ใกล้ๆนี้แน่ ฮะ เอ้ยหนูกินช้าลงหน่อยหากกินเร็วจะสำลักนะ
เฮลพิ
ว้าว เออ สะอึกได้แรงสุดๆ
บะหมี่เย็นพ่อโอ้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  อย่าหยุดเถอะได้โปรดอย่าสะอึกอีกเลย
เออ เกิดอะไรขึ้น ว้าว โอ้แอนทีนี่อยู่นี่เอง เซลพี่
เออ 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 อืม
เราต้องช่วยเธอให้หยุดสะอึกอะ
แอนทีนี่ทำตามฉันหายใจเข้าลึกๆเออกลั้นเอาไว้ กลั้นเอาไว้อีกนิด ใช่แล้ว
เออเหมือนตึบเห็นดาวเลยเออ
เออ ดูเหมือนมันไม่ได้ผลน่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ฉันต้องทำให้เธอหยุดสะอึกก่อนแล้วค่อยทำภารกิจ แอนทีนี่ลองหมุนตัวแบบนี้สิ เร็วขึ้นใช่แล้วทำต่อไปเร่งความเร็ว หยุดสะอึกแล้วใช่ไหม
แอนทีนี่
ไม่เป็นไรพวกเราเอง
ดูสิหลอกให้ตกใจได้ผลแหละ
ต้องหาไอเดียใหม่ใช่แล้ว แอนทีนี่ฉันรู้แล้วดื่มน้ำเยอะๆจะได้หายสะอึก
ตำรวจ
เอาแอนเทลหยุดอยู่ตรงนั้น
เทลเพียว ดีมากแอนทีนี่ ไม่นะ ฉันอยู่ไหนอ้าวสถานีตำรวจเหรอ
แอนเทลเธอถูกจับแล้ว
มันเป็นความผิดของแอนทีนี่ อ๋อ เพล
มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ เด็กๆ เธอควรจะกินช้าๆ และเคี้ยวอาหารให้ละเอียด มันจะช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น และป้องกันอาการสะอึกหรือปวดท้อง และข้อดีอีกอย่างของการกินช้าๆ คือเธอจะได้ลิ้มรสและเพลิดเพลินกับรสชาติแสนอร่อยของอาหารยังไงล่ะ ดังนั้นอย่ารีบเร่งเวลากิน
ห้อง
ตอนอย่าเล่นกับปลั๊กไฟนะ
ลุยเลยไดโน่ <laughs> อ่ะ
ขอต้อนรับสู่ร้านขนมหุ่นยนต์รับอะไรดีครับ
ว้าวไอศครีมไอศครีม ฉันก็อยากกินด้วย
ไอศกรีมของคุณ
เย้ อร่อยอร่อยสุดๆไปเลยว้าวเค้กช็อกโกแลตชิ้นหนึ่ง
โอเค ครับ
เออเกิดอะไรขึ้นนะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ฮะ ช่วยด้วย
เค้กช็อกโกแลตพร้อมแล้ว
ไม่นะ หุ่นยนต์จับฉันทำเป็นเค้กแล้ว
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
เราไม่ใช่บลูเบอร์รี่ ช่วยด้วย ปล่อยฉันไป
ไอศกรีมบลูเบอร์รี่พร้อมแล้ว
โอ้นั่นมันแย่มาก
ถ้วยต้องเต็มไปด้วยผลไม้ น้ำผลไม้พร้อมแล้ว
หอเกิดอะไรขึ้น
สุดยอดโดนัท
ช่วยด้วย
คุณคิงรัสเน็ก อะไรทำให้คุณกลายเป็นโดนัทเนี่ย
นายอำเภอลาบราดอร์หุ่นยนต์ในร้านขนมผิดปกติไปค่ะ
อ๋อไปดูกันเร็ว
ช่วยพวกเราด้วย ไม่นะพวกเขากลายเป็นอาหาร
ฮอทดอกฮอทดอก
เหรอ
เยอะ
อ่ะอย่าตามฉันมา
โนบี้ดึงความสนใจไว้ ปาปิยองช่วยคนอื่นเร็ว
เฮ้ยเจ้าหุ่นยนต์ดูนี่ แบล มาเลยทำฉันเป็นฮอทดอกเซ่
ฮอทดอกฮอทดอก
เฮ้เฮ้เฮ้ยมันมาแล้ว มันเลย โอ้ยวิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย เราปลอดภัยแล้วฮะ
โอ้ยไม่นะมันเร็วมาก นายอำเภอลาบราดอร์ ผมไม่ไหวแล้ว
คิดออกแล้ว วิ่งเป็นวงกลมรอบหุ่นยนต์กัน
เฮ้ย
สตรอเบอรี่มะม่วงอะโวคาโด เค้กผลไม้เค้กผลไม้ อ่า
เออ ในที่สุดมันก็หยุดแฮะ
หุ่นยนต์อาหารเป็นอะไรครับ
ปาปิยองตรวจดูหน่อย
อืม อืม วงจรของมันพังมิน่าถึงควบคุมไม่ได้
อืม
อะ
อืม ตรวจที่ร้านกัน
เอ๊ะ เอ๊ะฮะ
อืม
ฮะช่องชาร์จไฟไหม้หมดเลย
โอ้ไม่นะ ตรงนั้นผิดปกติ
ฮะ
ฮะควันออกมาจากบ้านผม
อยู่นี่นะไปดูกันเถอะเฮ้ย อ๋อ อ๋อหมอบลง
เฮ้ยเออ เออ
เฮ้ย
โอ้โห
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ดูสิมือของหุ่นยนต์ไดโนติดในปลั๊กไฟ
นั่นทำให้หุ่นยนต์และปลั๊กอื่นๆพังแน่เลยเราต้องรีบตัดไฟเดี๋ยวนี้ ตรงนั้น
เฮ้ยจ้ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจ้ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ยผมจัดการเองเฮ้ยเฮ้ย
ตรวจพบขยะตรวจพบขยะ
ไปให้พ้นฉันไม่ใช่ขยะ
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ย
ระวังข้างหลัง
เฮ้ย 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 เฮ้ยตัดไฟซะ
อ๋อนั่นมันน่ากลัวมาก
หมีน้อยอยู่ให้ห่างจากปลั๊กไฟโอเคนะ
เออฮะ รับทราบครับ
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆปลั๊กไฟนั้นอันตรายมากไม่ควรสัมผัสเด็ดขาดหากเธอทำเธออาจจะบาดเจ็บสาหัสจากการถูกไฟช็อต หากจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าเธอควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยโปรดจำให้ขึ้นใจเลย
ห้อง